สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถกระบะในยุคปัจจุบัน มีความอเนกประสงค์มากขึ้น มีความหลากหลายในการใช้งานมากขึ้น โดยเฉพาะกระบะ สี่ ประตู ไม่ใช่มีไว้ใช้งานเพื่อเชิงพาณิชย์เพียงอย่างเดียว แต่สามารถใช้ในแบบสันทนาการได้ด้วย ไม่ว่าจะขนคน ขนของ ท่องเที่ยว แคมปิ้ง มีทั้งแบบตัวเตี้ยตัวสูง ขับ สอง ขับ สี่ เกียร์ธรรมดา หรือเกียร์อัตโนมัติ ใช้งานได้หลายโอกาส เช่น ขนสัมภาระ ขับทางไกล วิ่งได้ทุกสภาพถนน แล้วรถกระบะ สี่ ประตูรุ่นไหนที่เบาะแถว สอง นั่งสบายที่สุด
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียน กาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุด ผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
เงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่ง สุดยอดแห่งความคุ้มค่า อย่าง West Lake
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา โดยเรียงลำดับตามความชอบของลุงจากน้อยไปมากครับ อันดับที่ เจ็ด Mazda บี ที ห้าสิบ Double Cab ค่ายแห่งจิตวิญญาณสำหรับใครที่ชอบรถกระบะแนวหรูหรา หรือตกแต่งมาในแบบ เอส ยู วี หันมาคบค่ายนี้รับรองไม่ผิดหวังครับ เครื่องยนต์ดีเซลมี สอง ขนาดครับ หนึ่งจุดเก้า กับ สามจุดศูนย์ ลิตร ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ในตระกูลของ Isuzu ซึ่งแตกต่างจากโฉมก่อนนะครับ ที่ใช้เครื่องยนต์ของ Ford แรงบิดจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตัน และ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตัน ตามกำลังของเครื่องยนต์ครับ มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดแปดเจ็ด ยาว ห้าจุดสองแปด สูง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เมตร ฐานล้อมีขนาด สามจุดหนึ่งสอง เมตร พื้นที่กระบะบรรทุกทาง Mazda ไม่ได้แจ้งไว้นะครับ แต่เท่าที่ลุงลองคำนวณพื้นที่คร่าวๆ จะมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรครับ ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ช่วงล่างดีครับ ออปชั่นดี ราคาถือว่าค่อนข้างคุ้ม ถ้าคิดว่าจะเน้นเอามาใช้งานนะครับ โดยเฉพาะในรุ่นนี้พอเป็นเครื่อง Isuzu แล้วหลายคนเบาใจไปเยอะเลยครับ ไม่ค่อยกังวลเกี่ยวกับเรื่องค่าซ่อมบำรุงและค่าดูแลรักษา ราคามือหนึ่งจะอยู่ในช่วง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน จนถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน บาทครับ ห้องโดยสารรุ่นนี้จะเน้นที่ด้านหน้ามากกว่านะครับ จะดูโอ่โถงนั่งสบาย สำหรับแถวสอง ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับค่ายอื่น เท่าที่ลุงลองนั่งมา ลุงว่ามันยังเล็กกว่าค่ายอื่นนิดนึงครับ อันดับ หก Isuzu D-Max Double Cab กระบะขวัญใจชาวไทยหรือกระบะสามัญประจำบ้าน ที่ออกรุ่นไหนมาก็ขายดีไปหมด ซ่อมง่ายมาก่อน เทคโนโลยีเอาไว้ที่หลังครับ และถือว่าเป็นรถกระบะค่ายยอดนิยมในบ้านเราครับ มีชื่อเสียงในเรื่องของความทนทาน ซ่อมง่ายดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิก ที่สำคัญประหยัดครับ เครื่องยนต์ดีเซลมี สอง ขนาดครับ หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ในตัว หนึ่งจุดเก้า จะมีแรงม้าทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ในส่วนตัว สามจุดศูนย์ จะมีแรงม้าทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงบิดที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ ถ้าเราเทียบตามสเปคจะเห็นได้ว่า ตัวเครื่องยนต์จะเป็นสเปคเดียวกันกับ Mazda บี ที ห้าสิบ ครับ มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดแปดเจ็ด ยาว ห้าจุดสองหก สูง หนึ่งจุดแปดหนึ่ง เมตร ฐานล้อมีความยาว สามจุดหนึ่งสอง เมตร พื้นที่กระบะจะมีอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลิตรครับ ราคามือหนึ่งทั้ง ยี่สิบสี่ รุ่นย่อย เริ่มต้นตั้งแต่ หกแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท จนถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทครับ รูปร่างหน้าตาภายนอกโดนใจคนไทยครับ สำหรับภายในโดยส่วนตัวลุงว่าค่ายอื่นยังทำได้สวยกว่านะ การใช้งานโดยทั่วไปดี ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า แล้วแต่ความชอบครับ แต่โดยส่วนตัวลุงว่ามันอืดไปหน่อย แต่ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ได้พื้นฐานเครื่องยนต์มาดี สามารถเอาไปปรับแต่งขับให้มันสนุกขึ้นได้ครับ ห้องโดยสารโดยรวมถือว่าดี แต่แถวหน้าเนี่ยจะนั่งสบายกว่า ส่วนแถวสองครับ พนักพิงค่อนข้างชัน ตัวเบาะสั้นไปนิดนึงสำหรับลุงนะ อันดับที่ห้า Toyota Hilux Revo Double Cab กระบะบ้าพลังที่ได้รับการยอมรับในเรื่องสมรรถนะของเครื่องยนต์ที่มีความทนทาน และศูนย์บริการที่ไว้ใจได้ครอบคลุมทั่วไทยครับ เครื่องยนต์ดีเซลมี สอง ขนาดครับ สองจุดสี่ กับ สองจุดแปด โดยเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร จะให้แรงม้าทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร ในตัวเครื่องยนต์ สองจุดแปด จะมีแรงม้าทั้งหมด สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดเล็กน้อยครับ อยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร แรงบิดขนาดนี้ไปได้ทุกที่เที่ยวได้ทุกดอยครับ มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ยาว ห้าจุดสามสอง สูง หนึ่งจุดแปดหนึ่ง เมตร ฐานล้อมีความยาว สามจุดศูนย์แปด เมตร พื้นที่กระบะมีอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ลิตรครับ ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อย เริ่มต้นตั้งแต่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท จนถึง หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นสี่พัน บาทครับ ถือว่าเป็นรถกระบะรุ่นหนึ่งที่ขับสนุกครับ มีความแรงของเครื่องยนต์เป็นจุดเด่น แต่ช่วงล่างก็อย่างที่รู้ๆกันครับ ถ้าจะขับเร็วต้องระวังนิดนึง ภายในห้องโดยสารออกแบบได้ดีก็จริง แต่วัสดุก็อย่างที่รู้ๆกันครับ สำหรับห้องโดยสารแถวสอง พนักพิงชันครับ แต่ว่าตัวเบาะดี เวลาที่เรานั่งทางไกลยาวๆเนี่ย อาจจะต้องขยับตัวช่วยหน่อย ถึงจะทำให้นั่งได้สบายขึ้นครับ อันดับ สี่ Nissan Navara Double Cab ถ้าความคุ้มค่าอยู่ที่น้ำหนักการบรรทุก หันมาคบกับรถค่ายนี้ได้เลยครับ มีชื่อเสียงในด้านความทนทาน ไม่ว่าจะเป็นคัสซีหรือว่าตัวถัง เครื่องยนต์มีความแข็งแรงทนทาน และมีความประหยัดในระดับหนึ่งครับ โดยเฉพาะงานบรรทุกหนัก สำหรับในบ้านเราจะมีเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสาม ลิตรอยู่ สอง รุ่นครับ รุ่นแรก หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสาม นิวตันเมตร รุ่นที่สอง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดแปดสอง ยาว ห้าจุดสองหนึ่ง สูง หนึ่งจุดเจ็ดแปด เมตร ฐานล้อมีความยาว สาม เมตร พื้นที่กระบะมีอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ลิตร ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อย เริ่มต้นตั้งแต่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน จนถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทครับ สำหรับการออกแบบนะครับ รูปร่างหน้าตาแล้วแต่ความชอบ บางคนดูว่ามันบึกบึน บางคนดูว่าไม่สวย สำหรับภายในโดยส่วนตัวลุงมองว่าออกแบบได้ดีในระดับหนึ่งครับ แต่ไม่ถึงกับหวือหวา ภายในห้องโดยสารถือว่าดีนั่งสบายทั้งสองแถว โดยเฉพาะแถวสองเวลานั่งมีความใกล้เคียงกับรถเก๋งครับ อันดับที่สาม MG xtender Double Cab กระบะมาแรงค่ายน้องใหม่จากประเทศจีนครับ จุดเด่นคือความใหญ่ครับ ตัวกระบะใหญ่ขนของได้เยอะ ห้องโดยสารใหญ่กว้างขวาง เรียกว่าถ้าเปรียบเทียบด้วยมิติของตัวรถแล้วเนี่ยอยู่ติดอันดับ top three ของกลุ่มเลยครับ และความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของราคา ถ้าเปรียบเทียบในสเปคใกล้เคียงกัน ถือว่าราคาถูกกว่าเพื่อนครับ ในส่วนของศูนย์บริการอะไหล่อู่ซ่อม เอาไว้คุยกันทีหลังนะครับ เพราะว่ายังเป็นรถค่ายน้องใหม่ เอาไว้ดูกันยาวๆ ตลาดในบ้านเราจะมีเครื่องยนต์อยู่ขนาดเดียวครับ ก็คือเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ยาว ห้าจุดสามหก สูง หนึ่งจุดแปดห้า เมตร ฐานล้อมีขนาด สามจุดหนึ่งห้า เมตร พื้นที่กระบะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ลิตร ถือว่าใหญ่มากครับ ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อย เริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท จนถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทครับ ถึงเป็นค่ายน้องใหม่ก็จริง แต่ว่ารูปร่างหน้าตาของตัวรถเนี่ยทำการบ้านมาดีพอสมควรครับ เอาเป็นว่าใครเห็นและดูถูกใจแล้วกัน การใช้งานโดยทั่วไป ถือว่าดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างการขับขี่สมรรถนะใช้ได้ หลายๆ คนติเรื่องแรงบิดครับ ที่มีแค่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร แต่โดยส่วนตัวเท่าที่ลองขับดูลุงว่าไม่ขี้เหร่ครับ เนื่องจากว่าเป็นรถที่มีฐานล้อยาวทำให้ภายในห้องโดยสารกว้างขึ้นไปด้วย โดยเฉพาะเบาะแถวสองครับ มันนั่งสบายถ้าเปรียบเทียบกับกระบะทั่วไปด้วยกัน อันดับที่ สอง Ford Ranger ที หก Double Cab เจ้าของสโลแกนเกิดมาแกร่ง จากดินแดนอเมริกาที่โดดเด่นในเรื่องของออปชั่น สมรรถนะและความแรงต้องมาก่อนครับ ในส่วนของเครื่องยนต์จะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซิน แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร จะมีอยู่ สาม รุ่นย่อยครับ รุ่นแรกก็คือเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร รุ่นที่ สอง เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร และรุ่นที่ สาม เครื่องยนต์ขนาด สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่วนเครื่องยนต์เบนซินขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก จะให้กำลัง สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ยาว ห้าจุดสามเจ็ด สูง หนึ่งจุดแปดแปด เมตร ฐานล้อมีความยาว สามจุดสองเจ็ด เมตร พื้นที่กระบะด้านหลัง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ลิตรครับ ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อย เริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดแสนสามหมื่นสองพัน บาท จนถึง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ส่วน Ford Ranger Raptor ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ พูดถึงภาพโดยรวมของกระบะในค่ายนี้ จะเป็นกระบะที่ใช้ในเชิงสันทนาการครับ ไม่ได้เป็นกระบะในเชิงพาณิชย์ คนที่ใช้งานหรือกลุ่มลูกค้าโดยส่วนใหญ่ เป็นคนที่ซื้อรถกระบะมาใช้งานในครอบครัว ต้องการความอเนกประสงค์ ใช้แบบขนคนขนของได้นิดหน่อย และฟังก์ชันออปชันใกล้เคียงกับรถเก๋งครับ ในส่วนของห้องโดยสารออกแบบได้ดี ดูทันสมัย วัสดุดูพรีเมียม มีความหรูหราครับสำหรับเบาะแถวสอง เนื่องจากว่าเป็นรถที่มีฐานล้อใหญ่กว้างทำให้เบาะแถวสองกว้าง เลยทำให้นั่งสบายไปด้วยครับ อันดับที่หนึ่ง Mitsubishi Triton Double Cab เป็นรถค่ายญี่ปุ่นที่ในบ้านเรารู้จักกันดีครับ จุดเด่นก็คือเน้นในเรื่องของความสปอร์ตและความแรง สมรรถนะการขับขี่ดี มาพร้อมกับออปชั่นอย่างเพียบ และมีแฟนคลับเหนียวแน่นครับ ในโฉมปัจจุบันจะมีเครื่องยนต์ดีเซลอยู่ สอง ขนาดครับ แบบใช้พื้นฐานทั่วไปจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้า แรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร แบบที่ สอง เน้นสมรรถนะการขับขี่ เครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุด แปดสอง ยาว ห้าจุดสามศูนย์ สูง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เมตร ฐานล้อมีความยาว สาม เมตร พื้นที่กระบะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ ลิตรครับ ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อย เริ่มต้นตั้งแต่ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท จนถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทครับ หลายคนคงงงว่าฐานล้อเล็กกว่า แต่ทำไมนั่งได้ดีกว่า อย่างที่ลุงเคยบอกไว้ครับ รถเนี่ยมันขึ้นอยู่กับฐานล้อก็จริง แต่ในส่วนของพื้นที่ระหว่างฐานล้อ เขาออกแบบได้ดีขนาดไหน ถ้าเราลองเปรียบเทียบพื้นที่กระบะครับ เราจะเห็นได้ว่า Mitsubishi Triton เนี่ยจะมีพื้นที่กระบะค่อนข้างเล็ก ถ้าเปรียบเทียบกับมิติของตัวรถ เนื่องจากการออกแบบเขาเน้นภายในห้องโดยสารให้นั่งสบายทั้งสองแถวครับ โดยเฉพาะแถวสอง ตรงห้องโดยสารแถวสองของไททันนะครับ เขาจะโค้งมนมาด้านล่าง หลายคนบอกว่าออกแบบอย่างเงี้ยดูแล้วมันยี้ แต่ในความเป็นจริงอะครับ เขาขุดพื้นที่ให้มันกว้างมากขึ้น ทำให้เบาะครับของตัวแถวสองมันสามารถเอนมาได้มากขึ้น เวลาที่เรานั่งทางไกลมันจะสบายมากขึ้นครับ ด้วยเหตุนี้เลยทำให้ Mitsubishi Triton เป็นรถกระบะ สี่ ประตูที่มีแถวสองนั่งดีที่สุดในกลุ่มรถยุคปัจจุบันครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบะตัวเตี้ย สี่ ประตูแบบขับสอง หรือว่าแบบยกสูงขับสี่ ความรู้สึกในการนั่งเหมือนกันหมดครับ อาจจะแตกต่างกันบ้างก็คือในเรื่องความสูง เพราะว่า ground clearance มีความแตกต่างกันนะ และการจัดอันดับในครั้งนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของลุงนะครับ รถ เจ็ด รุ่นนี้ราคามือสองจะถูกลงจากป้ายแดงตั้งแต่ หนึ่งแสน จนถึง สามแสน บาทครับ ขึ้นอยู่กับรุ่น ปี สภาพ และความนิยมว่าเป็นรถค่ายตลาดหรือไม่ ในส่วนของห้องโดยสารจะเห็นได้ว่ารถที่มีฐานล้อยาวกว่า ไม่ได้แปลว่ารถคันนั้นจะนั่งดีกว่านะครับ เพราะมันขึ้นอยู่กับการออกแบบเป็นสำคัญ ว่ารถรุ่นนี้เราจะเน้นนั่งหรือเน้นบรรทุก เพราะฉะนั้นพื้นที่มันมีอยู่เท่านี้ครับ เราจะต้องเฉลี่ยพื้นที่ให้เหมาะสม เพื่อสร้างความสมดุลของตัวรถโดยรวมครับ ข้อดีของรถกระบะสี่ประตู หนึ่ง ความอเนกประสงค์ ทั้งขนคนและขนของครับ สามารถนั่งได้เหมือนกับรถเก๋ง แต่ขนของได้มากกว่ารถเก๋งครับ สอง ใช้งานได้ทุกสภาพถนนครับ ไม่ว่าจะเป็นทางดำ ทางดิน ทางลุกลัง เอาเป็นว่าลุยน้ำยังได้เลยครับ สาม สามารถนั่งได้ทั้งสองแถว มีสี่ประตูเข้าออกสะดวกครับ สี่ มีฟังก์ชัน ออปชั่น ใกล้เคียงกับรถเก๋งครับ ห้า มีพื้นที่บรรทุกมากกว่ารถประเภทอื่นครับ หก ดูแลรักษาง่าย ค่าบำรุงรักษาต่ำ ประหยัดรายจ่ายครับ เจ็ด ราคามือสองไม่แพงจนเกินไป จับต้องได้ง่ายครับ ข้อเสีย หนึ่ง ค่าภาษีรายปีแพง เทียบเท่ากับรถ พี พี วี ครับ สอง ถ้าเน้นนั่งมีเบาะแค่สองแถวสู้ พี พี วี ไม่ได้ครับ สาม เวลาขับทางไกลจะเหนื่อยกว่ารถเก๋งและช่วงล่างสู้รถเก๋งไม่ได้ครับ สี่ เวลาฝนตกเก็บของด้านหลังไม่ได้ครับ เพราะว่าฝนตกแล้วมันเปียก ห้า ตัวรถมีขนาดใหญ่ขาดความคล่องตัวในเมืองครับ ลุงหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับใครที่ต้องการหารถกระบะสี่ประตูมาใช้งาน จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ